สองตัวที่สำคัญสำหรับการทำ ADG FCR เอส ซี จี หนึ่งนะครับคือ feed intake นะที่อาจารย์ก็ย้ำไป กินได้เยอะมีแนวโน้มที่จะโตดีแน่นอน กินได้เยอะนะครับไม่ใช่หกหล่น นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าบอก feed intake กินมา สองจุดห้า สองจุดหก อ้าวไหนบอกจันกี้บอกกินได้เยอะดีนะนั่นเยอะไป นะครับเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีเพราะว่ามันไม่ได้กินจริงแต่ว่าถ้าท่านมั่นใจว่าหมูมันกินจริงๆแล้วมันได้ สองจุดสาม สองจุดสี่ ผมมั่นใจว่า ADG FCR เราดีแน่นอนนะครับเพราะหมูจะโตเร็ว FCR มันจะลดลงโดยเฉพาะการกินในช่วงหมูเล็กนะครับการกินในช่วงหมูเล็กหมูรุ่นนะครับไม่ใช่กินช่วงหมูขุน นะฮะดังนั้นนอกจาก feed intake แล้ว feed budgeting ก็คือการแบ่งสัดส่วนให้มันกินในแต่ละช่วงหมูเล็กหมูรุ่นหมูขุนกินอย่างไรนะครับอาจารย์ก็อธิบายไปนิดนึงแล้วว่าช่วงต้นนะครับเป็นการกินที่สะสมเนื้อแดง เพราะฉะนั้นหมูกินได้ดีช่วงต้น เราจะได้ ADG และ FCR ต่ำนะฮะ FCR ของเนื้อแดงเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า FCR ของ fat เท่ากับ สี่ นะครับเพราะฉะนั้นการโตที่เป็นช่วงต้นคุณจะได้ FCR ที่ต่ำลง นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นปัจจัยเรื่องของ feed budgeting